อาทิตย์สมโภชพระตรีเอกภาพ พระตรีเอกภาพเป็นคำสอนหลักของความเชื่อคริสตชนที่สอนว่าพระเจ้ามีหนึ่งเดียวแต่มีสามพระบุคคล คือพระบิดา พระบุตร และพระจิต ทั้งสามพระบุคคลมีส่วนในพระธรรมชาติเดียวกัน เท่าเสมอกัน เป็นนิรันดร และ ควรได้รับการบูชาสรรเสริญเท่าเทียมกัน เมื่อยังเด็กบิดามารดาสอนลูกน้อย ให้ทำสำคัญกางเขน และพูดว่า เดชะพระนาม พระบิดา พระบุตร และพระจิต อาเมน เราสังเกตว่าเด็ก ต้องตั้งใจพูดและใช้มือแตะที่หน้าผากที่อก ข้ามไปที่ไหล่ซ้าย แล้วมาไหล่ขวา แล้วพนมมือ เด็กพยายามหลายวัน จนในที่สุดก็ทำได้ เมื่อเด็กทำได้ พ่อแม่เองก็ภูมิใจที่เห็นลูกทำได้ และบอกเขาว่า ให้ทำสำคัญกางเขน วันหนึ่งๆหลายครั้ง เช่น เวลาตื่นนอน และเข้านอน เวลารับประทานอาหาร เวลาไปโรงเรียน และเวลาอื่นๆ เหมือนนกบนท้องฟ้าเราไม่มีความมั่นใจได้เสมอว่า อนาคตของเราจะสดใสเพียงใด เราจึงต้องเชื่อมั่นในพระญาณอาทรหรือพระญาณสอดส่องของพระบิดาเจ้า ในโลก แห่งผู้คนที่เห็นแก่ตัว เราต้องเดินตามพระฉบับแบบของพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสว่า จงรักกันและกันเหมือนที่เรารักพระท่าน ในโลกของความขัดแย้ง เราต้องการนำขององค์พระจิตเจ้า หลายต่อหลายครั้ง ที่เรามาถึงทางตัน ไม่ทราบว่าอะไร คือสิ่งที่ถูกต้อง และควรจะเดินไปทางไหน เมื่อถึงจุดนี้ เราควรคุกเข่าลงสวดและฟังเสียงของพระจิตเจ้า ข้าแต่พระบิดา พระบุตร และพระจิต ลูกขอกราบนมัสการพระองค์ ข้าแต่พระบิดา พระบุตร และพระจิต ลูกกราบบูชาพระองค์ ข้าแต่พระบิดา พระบุตร และพระจิต ลูกกราบสรรเสริญพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ที่ประทานพระพรมากมายให้แก่โลก ให้แก่พระศาสนจักร และให้แก่ตัวลูกเอง พวกลูกขอสมาโทษสำหรับบาปที่ลูกเองได้กระทำ คนในพระศาสนจักรได้กระทำ และคนทั้งโลกได้กระทำ อาเมน.